ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน
มณฑลทหารบกที่ 38 ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านและสำนักงานเกษตรจังหวัดน่านขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าทางการเกษตรจากพี่น้องเกษตรกรจังหวัดน่านณตลาดนัดช่วยเหลือเกษตรกรน่านทุกวันจันทร์และวันพุธตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาณบริเวณหน้าค่ายสุริยพงษ์เลือกจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าทางการเกษตรมากมายและขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนำสินค้าทางการเกษตรมาจำหน่ายได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอย่าลืมทุกวันจันทร์และวันพุธตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาพบกันที่ตลาดนัดช่วยเหลือเกษตรกรน่านณบริเวณหน้าค่ายสุริยพงษ์
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์